หนูยอมใช่ไหม
พี่มินพี่มินนะพี่มินนะไม่โดนหรอกระวังระวังมันจะตก
ยอมใช่ไหม มาไหม
หนึ่ง สอง สาม
อืม
เฮ้ยหนูมีเกมหนึ่งหนูเห็นเขาเล่นกัน นี่เอามือมาคอย
คืออะไร
แล้วก็
คืออะไรอะ
มันก็เลยแบบนี้ถ้าหนูทำสองรอบคือพี่ต้อง ย้อนกลับแล้วพี่ก็มา
ฮะ คืออย่าง ย้อนกลับยังไง
ถ้าหนูทำสองรอบแบบนี้
อือหือ
พี่ก็ต้อง พี่กำลังมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วหนูก็ย้อนสองรอบคือย้อนกลับพี่ก็ต้องทำอีกหนึ่งรอบ
ฮะ
ถ้าพี่
มาเล่นกับหลานดู เข้าใจไหม
เล่นไม่เป็น
ไม่เข้าใจ
เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ่ะ
อะไร